สวีดัสสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator 2 นะฮะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะทุกคน เนื่องจาก EP ที่แล้วเราบอกเราจะลาออกจากบริษัทขนส่งนะครับ แล้วเราจะมาตั้งบริษัทเอง ก่อนอื่นนะฮะ เงินเรายังมีไม่เยอะนะฮะ เราต้องตั้งบริษัทเองเราก็ต้องไปเปิดบริษัทนะฮะ ซื้อบ้านซื้ออู่นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยซื้อรถนะฮะ วันนี้เราจะมากู้ธนาคาร แล้วก็จะมาซื้อรถซื้อทุกอย่างเลยนะครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วเราก็จัดเลยนะฮะ เข้าไปที่แบงค์เลย 10,000 50,000 100,000 400,000 นี่ฮะ เราจะไม่เอาน้อยๆนะฮะ เอาทีเดียวเราจะเอาเยอะๆนะครับ กดไปเลย 400,000 บาท ยื่นเอกสารพร้อมสำเนาถูกต้อง เฮ้ยดีนะฮะ เงินผมมีอยู่แล้วนะ 400,000 นะ กู้มาอีก 400,000 เป็น 800,000 นะทุกคน พอกู้เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อรถกันดีกว่า ตอนนี้เรามีอยู่ที่2บริษัทนะ มีเบนซ์นะฮะ แล้วก็ scanai เดี๋ยวผมจะเอา scanai ก่อนแล้วกันนะ ความชอบส่วนตัวนะครับ ป๊าบ เข้าให้ แล้วก็มาเลือกรถกัน ว้าว scanai สแกน S นี่นะ 260,000เลยเหรอ นี่ 240,000 scanai Streamline เอาคันนี้ดีไหม เราต้อง save เงินก่อนนะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปแต่งเอานะทุกคน อ่ะเดี๋ยวซื้อคันนี้แหละ แต่งไปเลยแล้วกันนะฮะ เราจะเอาแบบซับๆสไตล์ของเรานะ จะเห็นกันไหม นี่นะผมจะเอา หางตัวนี้ สองเผายกหลัง ส่วนเกียร์เดิมมันอยู่ที่ไอ้เครื่อง 480 ผมก็จะเอาเครื่องมอดที่ผมลงนะครับทุกคน 620 ก็พอ เนี่ย ผมอะไร นี่ ส่วนสีของเราสีของเราลายของเรามีแค่นี้นะครับผมไม่ค่อยมี DCL นะ ยังไม่มีตังค์ซื้อนะทุกคน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ลายนี้แจ่มสหรัฐอเมริกา แต่ผมชอบอันนี้เดี๋ยวผมจะปรับสี นิดหน่อย สีนิดหน่อยนะฮะ นี่ทุกคน นี่เป็นสีวันเกิดนะ สีม่วง เอาเงาออกนิดๆก็พอละ เนี่ยได้สีถูกใจละ อ้าว อันไหนมันดังดีอ่ะ อันนี้ป่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ไซเรนสักหน่อย สปอตไลท์นะฮะ โช นี่โอ้สวยงามทีเดียว ใส่ถุงก่อนนะฮะ เราคนไทยฮะใส่ธงชาติไทยนะฮะ สีม่วง ปิกาจู เปลี่ยนกระจังหน้าเลยนะทุกคนนะ แต่งรถกันยาวๆนะฮะ เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม ผมว่าผมจะไม่ใส่ดีไหมนะ ข้างบนไม่ใส่ดีกว่า เหมือนกันสิ นี่นะ ความชอบล้วนๆเลยนะฮะทุกคน V8 เนี่ย โก ใส่น็อตสักหน่อย ไม่ใช่อ่ะ scanai ช่วย อาฟ อาฟ เนี่ย ดูตูด มีอันเดียว มีอันเดียว โอ้โห นี่ทุกคนดูล้อ เงาวิ่งไง สีดำ อ้าว เอาเป็นสีแดง สีแดงแล้วกัน เอาใส่ข้างเดียวนะ Confirm นี่นะรถเรานะทุกคน ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่สติกเกอร์หน้ารถเป็นบริษัทก่อน ไอ้สักคันหนึ่งเดี๋ยวก็จะ ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวได้ หลังจากซื้อรถแล้วทีนี้ เราก็จะมาอัปเกรดบ้านเราหรืออู่รถของเรานะ หรือบริษัทของเรานั่นเองนะทุกคน กี่บาท 20,000 นี่นะ นี่ฮะฝันเป็นจริงนะฮะ สุดท้ายเราความพยายามฮะฝันไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะ ตอนนี้ก็ ทำงานหาเงินใช้หนี้ แบงค์นะฮะทีนี้ นี่นะครับ รถที่เราซื้อมาแล้วก็ บริษัทอู่รถของเรานะครับ <laughs> ที่เราได้ลงทุนไปนะฮะด้วยการกู้ธนาคารนะทุกคนนะ ทีนี้ ผมว่าผมจะ ไปอู่ รถซะหน่อย เพื่อที่จะไปติดสติกเกอร์หน้ารถนะครับ ติดสติกเกอร์หน้ารถนะครับผม ใส่ชื่อบริษัทของเราไปนะครับไปกันเลยดีกว่า มันอยู่ตรงไหนวะ นะครับเดี๋ยวเรา จะมาให้ช่างติดกระจกหน้ารถกันนะฮะสติกเกอร์หน้ารถกันนะทุกคน มาแล้ว นี่ฮะ confirm เอาละฮะทุกคนหลังจากที่เราซื้อบ้านซื้อรถนะฮะเราก็จะมารับงานสักเที่ยวหนึ่งนะฮะ เลยดีกว่านะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เปิดไฟเลยแล้วกันเพราะว่าเวลามันทุ่มจะ2 ทุ่มแล้วครับ
เลี้ยวขวา
เราเปิดบริษัทแล้วเราก็ต้องขยันวิ่งงานนะฮะเพื่อที่จะ หาเงินไปใช้หนี้ธนาคารเขานะครับ โอ้โห บรรยากาศ สวยมากทุกคน บรรยากาศสวยฮะ แสงแดดอ่อนๆนะฮะ ตะวันจะรับขอบฟ้านะครับ
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
บริษัทของเรานะฮะ หจก.ขนุนทรานสปอร์ตนะฮะทุกคน ลืมบอกไปนะครับ
วิ่งตรงต่อไป
มันอาจจะ ไปซ้ายไปขวาทีนะทุกคนนะ เราใช้คีย์บอร์ดเล่นมันจะบังคับยากหน่อยนะครับ ยิ่งใช้เมาส์บังคับนี่ผมไม่ไปไม่เป็นเลยนะ ไม่เหมือนพวกเขาใช้จอยพวงมาลัยกันนะครับผม อันนั้นมันจะบังคับง่ายหน่อย แหลกๆหน่อยนะครับ คอมมันจะขึ้นกรุแล้วนะทุกคนเอ้ย <laughs> หลังจากเราเปิดบริษัทแล้วก็ซื้อรถมาแล้วก็มาลองวิ่งงานเที่ยวหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะไปพักผ่อนกันนะทุกคนนะ ผ่อนเก็บแรงแล้วก็คิด เกี่ยวกับธุรกิจของเรานะฮะว่าจะเอาไงต่อนะครับ มุ่งหน้ากันต่อไป มืดมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เหลือ 70 กิโลเมตรนะครับ
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เอ๊ะเหมืองอีกหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะใช่แล้วมั้งทุกคน มันมืดนะฮะ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
ถึงเรียบร้อยนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะฮะ โดยสวัสดิภาพจอดเอียงอีกแล้วครับท่าน อะไรผิดพลาดนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะ คลิปที่เรา มาซื้อรถเอง เพื่อที่จะมาตั้งบริษัทเองกู้แบงค์นะฮะ ขอบคุณนะฮะทุกคนนะฮะ ใครก็ตามนะฮะที่ มาติดตาม คลิปวิดีโอของเรานะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ไปล่ะ สวัสดี